สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ เบิร์ดสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพบกับผมคือเอาครับในช่องแทรกเตอร์โอ๊ต ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามช่อง Facebook Fanpage ได้ไหมนะครับ แทรกเตอร์โอ๊ต Fanpage มื้อนี้มาอยู่ใน หน้า งานดันครับ บรรยากาศตอนแลงๆ เริ่มงานที่สิบใบเทา ให้แทรกเตอร์บอลนะครับเพิ่นขึ้น ต้นนี้ก็ไล่เฮ็ดเป็นไฮ่เดียวคือกันครับ ขาใส่กันกับงานนี้ หนึ่งหมื่นบาท ตัวนี้เจ้าของนาเพิ่นให้ ดันเฟืองนะครับ ใส่ตีนโพนเก่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ มื้อเช้าเริ่มงานตอนสิบเอ็ดโมงนะครับก็บ่เช้าดอกว่าเที่ยงแล้วล่ะ <laughs> มื้อหนึ่งกับครึ่ง คันนี้ก็ขายดาวคือกันนะครับ หนึ่งแสนบาทต่อรองได้นะครับ งวดเหลืออยู่เจ็ดปี เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ มีหลายคนนะครับเพิ่นทักเพิ่นโทรมาถามว่างานดันบ่มีบ่เป็นหยังคือต้องขาย ก็มีอยู่ครับมีเรื่อยๆมีตลอดแหล้วครับ แต่ว่าผมหักจั่งใดล่ะเฮ็ดผู้เดียวครับมันไปบ่ได้หรอก ก็เลยจำคันมีพี่น้องนะครับคนใดนะครับที่เพิ่น ที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่นะครับห้าแปดเจ็ดแปดศูนย์สามสี่นะครับ หรือว่าสิ inbox ทักมาทาง เพจก็ได้นะครับแทรกเตอร์แฟนเพจนะครับ งวดปีละหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยบาทนะครับท่าน ให้ถัดไปกับตรงที่ผมเฮ็ดวังปีที่แล้วนะครับ ตกมาปีนี้เพิ่นถือใจเจ้าของนาเพิ่นเพิ่นก็เลยจ้างต่ออีกนะครับ ดันข้ามปี <laughs> งานสุดท้ายของปีหกหก ถามว่าสิขายรถไปหยังคือต้องเอารถมาเฮ็ดงานนะครับก็ เอามาเฮ็ดงานถ่าจนกว่าสิมีคนมาเอาล่ะครับ จนกว่าสิมีไผ มาเบิ่งมาเอานะครับ เพราะผมก็รับงานดันเป็นประจำคือกันสิบกว่าปีสิบสาม สิบสี่ปีคือกัน ดันเฟืองใส่ตีนพ่นนะครับ สุดนี่เลย แท็กเตอร์บอลเพิ่นขายรถเพิ่นนะครับรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ก็เลย บ่ได้ไปใช้ผมก็เลยให้มาขึ้นขับซอยผม เอาบรรยากาศตอนแลงๆนะครับมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ดันเฟืองใส่พ่นทา แล้วก็มา ม่างคันแท้นะครับคันนี้ มื้ออื่นก็มาดันเต็มระบบมื้ออื่นก็จบงานแล้วครับ ปีหน้าพุ่นละจังค่อยพ้อกันบัดนี้ กับงานดัน รถเดิมๆนะครับผมบ่ได้แต่งบ่ได้หยังนะครับรถคันนี้ เอ็ม หกสอง ครับ เปลี่ยนแค่ท่อครับ ท่อปู ส่ำนั้นนะครับ บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย เดิมๆ ตอนแรกว่าสิ ใส่กองเปียก บัดตัดสินใจว่าสิขายรถนะครับก็เลยเอาเป็นบ่ได้เฮ็ดนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิฝากพี่ฝากน้องนะครับไว้เพียงส่ำนี้นะครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นมาเฮ็ดงานเดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปบรรยากาศตอนทำงานนะครับให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ